สวัสดีครับไม่ได้เจอกันประมาณสักปี 8 เดือนเนาะก็ช่วงปี 8 เดือนผมหายไปไหนบ้างก็เดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ดูกันก็ ช่วงปี 8 เดือนผมไปทำตลาดต้นไม้มาเนาะแต่สภาพตอนนี้อย่างที่เห็นด้านหลังเนาะคือเลิกแล้วช่วงที่ตลาดต้นไม้ drop ลงก็ไม่มีคนเช่า ก็เลิกเนาะ วันนี้ก็เลยจะมาอัปเดตให้ดูว่าช่วงที่ผมเปิดตลาดเนี่ยผมก็เอาต้นไม้มาเก็บไว้ที่นี่ด้วยแล้วผมปิดไปประมาณสัก8 เดือนแล้วล่ะ ผมจะให้ดูว่า8 เดือนที่ผมทิ้งต้นไม้ไว้อะเข้ามาแค่รดน้ำต้นไม้เข้ามาดูแลอะไรบ้างถ้ามีอะไรที่มันแบบเสียหายเยอะผมก็เข้ามาจัดการทีนึงเดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน อย่างเงี้ย8 เดือนดูแลบ้างไม่ได้ดูแลบ้างก็จะ ค่อนข้างรกประมาณอย่างนี้นะครับไปไล่ดูด้านในกันเดี๋ยวผมพาดูจากด้านในก่อนอ่ะเดี๋ยวเดินชม ว่าสภาพเละขนาดไหน เห็นไหมโอ้ โหแต่ต้นมันใบใหญ่ขึ้นเยอะเลยนะเนี่ยเดี๋ยวต้องแก้เดี๋ยวผมต้องเอาไอ้ตัวบังแดดลง แต่ว่ามันร่วงทางเดินไม่มีแล้วเนี่ย รกมาก ออเรียมากินทางแล้วเนี่ย ส่วนไอ้ต้นที่อยู่ตรงทางดินนี่ก็พลูด่างนะครับพลูด่างแบบ โตแบบเลื้อยไปเต็มที่เลย อันนี้สภาพด้านหลัง สมัยก่อนโอ้โหเนี่ยพลูด่างเลื้อยหมดเลย อ่ะเดี๋ยวเรามาไล่ดูกันว่ามีอะไรเปลี่ยนไปบ้างเนาะ อันนี้อัลโบค่อนข้างโทรมเนาะแตกใบใหม่โอ้ใบไหม้หมดเยอะเลย มีอะไรอันนี้ Jungle Fever ก็โตดีเนาะ น่าจะตัดขยายได้แล้วเดี๋ยว อาจจะกลับมาทำคลิปตัดขยายให้ดูเนาะ อันนี้ โอ้ถ้าเกิดใครจำได้เนาะอันนี้เป็นอัลโบตัวที่ตัดโชว์ในคลิปบ่อยๆ ถ้าเราดูก้านเนี่ยเห็นไหมลายด่างเยอะเชีย แต่กลายเป็นว่ายอดนี้เขียวหมดเลย เดี๋ยวอาจจะต้องแก้โดยการตัดยอดนี้ทิ้งเนาะ วิลสันด่างโอ้ใหญ่เบิ่ม เห็นไหม อันนี้สวยเลยทิ้งไว้8 เดือน9 เดือนแต่ ใบด้านล่างไหม้หมดเลยนะเนี่ย ใบด้านล่างไหม้หมดเลยเดี๋ยวมา ตัดเคลียร์ทิ้งตรงนี้กันด้วยเดี๋ยวผมจะเคลียร์ไอ้พวกใบไม้ไหม้เดี๋ยวมาตัดเคลียร์กัน มีอะไร ไทคอนแบบ งามเลยอะ ใบใหญ่ตูมเลยฮะเห็นไหมเทียมมือเต็มฟอร์มอะใหญ่ ไทคอนไม่ค่อยไหม้นะ เรียกว่าอยู่ดูดีเลยไทคอนอันนี้ก็ต้นเล็กๆอันนี้ อัลโบ้ชำอันนี้ชำแบบไม่ใส่ถุงเนาะ ชำแบบไม่ใส่ถุงเลยอ่ะก็มีใบเสียบ้างเห็นไหม ใบเสียค่อนข้างเยอะแต่น่าจะรากติดดีแล้ว ไอ้ชำแบบเนี้ยแนะนำว่าทำช่วงหน้าฝนเนาะที่มันชื้นเยอะๆเก็บไว้ที่ร่มๆแฉะๆหน่อยเห็นไหมไม่ต้องใส่ถุงก็รอดแต่อาจจะช้าหน่อยเนาะ ดูกองนี้โอ้ เห็นไหม กองนี้ ไทคอนหมดเลย ไทคอนแบบกระถางเดียวนี่คือต้นนี้คือกระถางนี้นะ ถ้าสังเกตดูดีอันนี้ผมมาตัดเตือนเตรียมไว้แล้วผมตัดตรงนี้เสร็จ เดี๋ยวผมมากรีดให้มันขาดซะ จะได้แยกได้เยอะเลยเห็นไหมพวกนี้ผมใช้วิธีตัดแบบนี้หมดเลย ผมไม่ได้ไปทำอะไรเพิ่มเลยเนาะ เพราะว่าไม่มีเวลาที่มานั่งแยกไงผมก็เลยตัดอย่างนี้ถึงไว้ถึงเวลาเดี๋ยวมาระเบิดกระถางทีเดียวเราจะได้แบบ1 2 3 4เนาะตรงนี้ผมไม่ได้ตัดก็ได้4ต้นใหญ่ๆ อันนี้เมล็ดโชคเก้าชั้นเนาะ ตัวนี้ด่างไหมด่างอาจจะด่างไม่เยอะแต่ใบดำสแลนตรงนี้เดี๋ยวผมต้องมาตัดเคลียร์ละเดินชมอย่างอื่นก่อน มีอะไรอีก โอ้ตรงนี้โซมเยอะเลยอ่ะอันนี้โชคเก้าชั้นเนาะ โชคเก้าชั้นลายด่างสวยหน่อย อันนี้เดี๋ยวต้องเคลียร์ใบเหมือนกันเดี๋ยวมาตัดเคลียร์ใบกันนะครับ ออเรีย อันนี้ ลามมาทางเดินแล้ว ลายสวยเนาะ ก็อันนี้ก็ตัดชำไปหลายทีแล้วถ้าดูเนาะ ช่วง8เดือนเนี่ยผมตัด1 2 3 4ผมตัดไป4รอบแล้ว เสร็จนี้ตั้งใจว่า จะให้อัลโบมันเลื้อยขึ้นมา ตอนนี้สภาพเป็นไง อัลโบจริงๆตรงนี้มี2ต้นเนาะ อัลโบจริงๆสภาพไม่ค่อยสวยอ่ะเห็นไหม ใบไหม้หมดเลย อาจจะเดี๋ยวลองเคลียร์ดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นด้านล่าง ปุ๋ยอาจจะไม่พอหรือรดน้ำไม่ถึงหรือเปล่าอัลโบผมหายไปต้นหนึ่งอ่ะไม่รู้ว่าตายหรือเปล่า แต่ยอดขึ้นไปตรงนี้ละโอ้ยอดเขียวเชียว ตรงนี้ไม่ค่อยดีอาจจะต้องมาเคลียร์ตัดใบ Jungle Fever ยังสวยอยู่นะครับรากเต็มเลย อันเนี้ยน่าจะตัดขยายได้ ส่วนไอ้นี่ ใบใหญ่ๆตรงนี้ อันนี้ฟิโลหูช้างเนาะโอ้เนี่ย ถ้ามีใครมีสวนอยากได้ใบใหญ่ๆพวกนี้เนาะ นี่ ผมว่าหูช้างเนี่ยโตไวเลี้ยงง่ายเห็นไหมมันเกาะกำแพงแล้วสบายเลยเนี่ยพวกนี้ผู้ด่างนะครับอันนี้ผมตัดทิ้งแล้วมันก็เลยโทรมเดี๋ยววันนี้มารื้อกัน มีอะไรอีกให้ดู อันนี้ประกายดาวอันนี้ได้มาเพื่อนให้มาเพื่อมาลงเนาะ ใบพายไม่สวยเท่าไหร่ ใบพายไม่ค่อยโตเพราะตรงนี้ไม่ค่อยโดนแดดเลยอะเนี่ยมันอยู่ใต้ตัวหูช้าง เนี่ยเดี๋ยวให้ดู บังมิดเลยครับ หูช้างเนี่ยโอ้พวกนี้โซมหมดเลยเนาะ พวกนี้ก็จะเป็นพวก Red Congo ไม่ค่อยได้ดูแลตายด้วยแหละ Red Congo โอ้อันนี้น่าจะเป็น ซาก albo ต้นนี้น่าจะ albo อ่ะเสียหายไปต้นหนึ่งเนาะ อันนี้โชคเก้าชั้น ต้นใหญ่ ใบสวย เนาะแต่ช่วงนี้ใบไหม้หมดเลยอะไม่แน่ใจเพราะว่าฝนหรือว่าแดดช่วงหน้าร้อนที่ผ่านมาหรือตกแล้วมัน แดดออกอะมันร้อนแล้วมันชื้นใบคือใบเขาเลยไหม้เนาะ อ่ะ พวกนี้ก็แทบจะเป็นวัชพืชไปหมดแล้วอะไอ้ Black Cardinal เนาะ ก็ ใบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เดี๋ยวมาดูว่ามันพอจะแก้ไขอะไรได้ไหมอ่ะเสา พวกนี้ล้มหมดเลยผมไม่แน่ใจเลยอ่ะ ผมไม่แน่ใจเลยพวกนี้คืออะไรไม่รู้ แต่นี่เป็นพวก ซินดัปซัสเนาะหรือว่าหัวใจแหนบเนาะเป็นพวกนี้ ก็ค่อนข้างที่จะโซนนี้ตายเยอะเดี๋ยวจะมาเคลียร์กันเดี๋ยวอาจจะต้องมานั่งเคลียร์ อันนี้ก็ ผู้ด่างอันนี้ไซส์ใหญ่เนาะอันนี้ตัดอันนี้จริงๆอ่ะฝั่งเนี้ยมันรกหมดเลยอันนี้ตัดยอดไปแล้วทีหนึ่งอันนี้องุ่นทะเลทรายด่างเนาะ อยากโตดีอยากให้ หาที่หาดินให้มันลงอ่ะถ้ามีดินให้ลงเดี๋ยวผมจะยกต้นนี้ไปเนาะพวกนี้ก็เห็นไหมเบอร์มาร์ก แบบเป็นวัชพืชไปแล้วอ่ะเบอร์มาร์กอันนี้เบอร์มาร์กเขียวหรือเปล่าหรือมันด่างแล้วมันกลาย อันนี้ไอตัวด่างไอใบพวกเนี้ยผมจำไม่ได้แล้วมันชื่ออะไร ซื้อมาต้นละแบบ60อะไรอย่างเงี้ยทิ้งไว้พวกนี้เป็นกองอัลโบที่ตัดชำมาเนาะขยายไปเรื่อยๆก็ อ่ะต้นนี้อาจจะสมบูรณ์หน่อยไม่ค่อยไหม้ ดีหน่อยโอ้โหก้านนี่ดู อย่างดีเลยอันเนี้ยอันนี้แม่พันธุ์ตัดขยายได้อีกเยอะเลย เนาะอันนี้ก็ค่อนข้างแข็งแรงเนาะ ใบก็สวย อาจจะตัดได้อีกStrawberry Shake ก็ โอ้โหด่างใบเดียวที่เหลือเขียว ไม่ค่อยดีอันนี้น่าจะเป็นยอดที่ชำมาเนาะอันนี้ก็เป็นJungle Fever เหมือนกัน ไม่มีด่างแต่สมบูรณ์นะออกดอกสองอันนะอ่ะอีกอันตระกูลที่ชอบพวก gloriosum พวกนี้ก็ โอเคอยู่ ตัดขยายได้อีกเยอะเลยอันนี้น่าจะเป็นตัว Majestic ใช่ไหมโหใหญ่ อันนี้เดี๋ยวตัดขยายได้แล้วอ๋อ Strawberry Shake อันนี้ตัดชำไว้นานแล้วไม่ได้มาดูเลยก็ โอเคอยู่นี่ใบ แต่ยอดเหมือนยอดไม่ค่อยออกเนาะ อาจจะต้องดูแล อันนี้ก็น่าจะ Pink Princess มีหอยทากมาเรียบร้อยเลยกินหายไปนี่อะไรเนี่ย ลินนามิไอ ทำไมโซมอย่างเงี้ยใบหายหมดเลย ไอ้ลินนามีไอเป็นตัวที่ใบหลังมันจะแดงเนาะโอ้อันนี้โซไลดีไอเนาะเฮ้ยอันนี้สวยใบเงาเชียมันลื้อตรงที่เคยเป็นฟิโลหูช้างนะครับนี่ จากของเริ่มต้นใหญ่ๆกลายเป็นว่าแห้งไปนะครับแต่ก็ นี่ มียอดใหม่เกิดขึ้นได้ ไอ้ยอดบนมันไม่ได้ตายนะเนี่ย ยังอยู่ท่อนนี้เดี๋ยวลื้อออกมา ให้ดู รากก็ยังพอมีอยู่เราก็ดึงขึ้นมาเลย นี่ ได้ยอดถ้าเกิดไม่เข้ามาดูก็คงตายแล้วล่ะ เดี๋ยวเก็บไปทำกันนะอันนี้เดี๋ยวผมเก็บไว้ปลูกใหม่อีกทีหนึ่งผมเริ่ม ตัดแก้กันดีกว่า อุปกรณ์ไม่ค่อยดีผมทิ้งไว้ที่นี่ เคลียร์ใบ เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า พอเคลียร์แล้วมันเป็นยังไงบ้างเนาะต้นอัลโบนะครับ ผมให้มันเกาะขึ้นมา บนเสาเนาะแต่มันยังไม่เกาะสักทีหนึ่งเนี่ย เชือกผูกหลายทบแล้วไม่ค่อยเกาะ แล้วจริงๆตรงนี้ผมปลูกไว้2ต้นเนาะอีกต้นหนึ่งตรงนี้ตายไปแล้วผมยกกระถางออก น่าจะแบบชื้นมากหรือมันไม่โดนแดดเลยอะเนี่ยพวกผู้ด่างมันเยอะมากผมเคลียร์ไปแล้ว ส่วนอัลโบต้นนี้ ใบเสียเยอะเนาะผมตัดทิ้งไปประมาณนี้ อัลโบนี่คือใบเสียมันหมดเลยเนี่ยอันเนี้ยผมตัดทิ้ง ส่วนตรงนี้เนาะ ถ้าเราเห็นยอดมัน เขียวหมดเลย เห็นไหมดูก้านนั่นมีเส้นด่างขึ้นมาอยู่ประมาณนี้เนาะ แล้วตรงปลายเนี่ยหายหมดเลย เดี๋ยวผมแก้เลยเดี๋ยวผมจะตัดตั้งแต่ ตรงนี้เนาะ ให้มันแตกใหม่อยู่ แถวๆตรงนี้เอาละกันเผื่อมันจะได้เกาะด้วยแล้วก็จะได้ไล่เส้นด่างใหม่นะ ตัดเลย เคลียร์ไป อันนี้ก็จะเป็นกองใบที่วันนี้ตัดทิ้งไปนะครับก็เป็นพวกใบแห้งๆอะไรพวกนี้ที่ใบเสียละผมเคลียร์ทั้งหมดได้ประมาณ2ตะกร้าอันนี้ พลูด่างหรืออาจจะเป็นพลูแอปเปิลด้วยส่วนที่ไม่ด่างแล้วส่วนที่มันรกอันอื่นผมก็จัดการเคลียร์ตัดออกมาหมดเลยเนาะ เดี๋ยวไปดูด้านใน ก็ พวกนี้ นะ โชคเก้าชั้นใบเสียๆตรงเนี้ยผมตัดออกไป เยอะเลยเนาะนี่ อุ้ยใบเก้าชั้นโชคเก้าชั้นใบนี้สวยเชีย แล้วก็ โซนนี้ ที่ผมรื้อออกไปเยอะหน่อย ของเดิมตรงเนี้ยกำแพงตรงเนี้ยผมตั้งใจว่าจะเป็นไอ้พวก พลูสนิมเป็นฟิโลหูช้างอยู่ตรงนี้เนาะ เนี่ยกลายเป็นว่ามันตายหมดเลยก็กลายเป็นว่าผมรื้อตรงนี้ได้แล้วกำแพงตรงนี้พลูด่างขึ้นเยอะผมก็ตัดเคลียร์ไปผมอาจจะย้ายอัลโบ ต้นนี้เข้าไปไว้ชิดกำแพงแทน นะมันจะได้เลื้อยขึ้นไป นะอัลโบ้อันนี้ก็จัดการเคลียร์ไปแล้วเมื่อกี้ที่ตัด เนาะเคลียร์ใบตัดออกหมดเลยใบเสียๆกลายเป็นว่าต้นนี้เหลือใบไม่ค่อยเยอะ เดี๋ยวดูว่ามันจะแทงยอดออกมาตรงไหนเนาะ กลายเป็นว่า มีต้นอะไรที่ผมจะต้อง เปลี่ยนกระถางเยอะเลยเห็นไหม ไทคอนต้นนี้ก็เต็มแบบล้นกระถางอันเนี้ยสมควรจะตัดแยกได้ Jungle Fever ก็เลื้อยออกนอกแล้วเห็นไหมรากเยอะ ต้องทำเนาะพวกนี้ไทคอนเซตนี้ก็เดี๋ยวรอบหน้าถ้ามีพื้นที่เดี๋ยวผมจะตัดเคลียร์กระถางนี้เดี๋ยวมาแยกให้ดูว่าข้างในเป็นอะไรบ้างเนาะระหว่างที่รื้อก็ตัดยอดออกมาได้อันนี้เป็นยอดอัลโบที่ไม่ด่าง ก็ปลูกลงกระถางไว้เผื่อเอาไปประดับที่อื่นนี่ก็อะไร นี่ก็อัลโบที่ไม่ด่างเหมือนกัน2ต้นเดี๋ยวลงกระถางเดียวกันเลยประหยัด อันนี้อะไรเอ่ย อ๋อหูช้างที่ต้นตรงกลางมันตายเนาะ เดี๋ยวผมลงกระถางแยกอันนี้เอาใบหักอีก แล้วก็ไอ้ตรงจุดกำแพงเมื่อกี้ นี่คือซากของอัลโบ ปกติต้นมันใหญ่นะมันเหลืออยู่แค่นี้เอง เหลือก้านอยู่แค่นี้ไอเนี่ยเน่าอีกหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวลองชำดูแล้วกัน ชำไปทั้งข้อดู ติดก็ติดไม่ติดก็ช่างมันสรุปยอดวันนี้ดีกว่า วันนี้ที่พอทำได้ก็คือรื้อกำแพงเยอะกับตัดใบเนาะ เดี๋ยว จะกลับมาทำรอบหน้าอีกทีหนึ่งแล้วจะมาอัปเดตให้ดูว่าต้องเคลียร์อะไรบ้าง โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า